วิ่งขายตำบลแจ้งนางประจำ ตำบลท่าละคอ รถทุกคันนั้นโชเฟอร์จบด็อกเตอร์ขับรถหมด เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเชื่อฟัง
กดแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้วันที่เจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับวันนี้ทางกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโรงเรียนบัวขาวได้นำนัก ลูกเสือเนตรนารีนะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับท่านอาจารย์มรุต
แปดร้อยห้าสิบนายครับ
จำนวนแปดร้อยห้าสิบนายมาเข้าค่ายที่ค่าย
พนัสบดินทร์
พนัสหัสดินอะไรนะ
พนัสบดินทร์ครับข้างหลัง
โอพนัสบดินทร์แคมป์นะครับที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับข้างหลังนั้นจะเห็นสะพานเทพสุดานะครับเป็นเขื่อนลำปาวอันสวยงามมากเดี๋ยวเก็บภาพกับ ลูกๆก่อนนะครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ทาง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่โรงเรียนบัวขาวครับมาเข้าค่าย ที่ค่ายพนัสบดินทร์ อยู่ที่สาสขันเป็นวันแรกครับ โรงเรียนบัวขาวสำหรับ ลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนบัวขาวปีการศึกษาสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับ ตอนนี้ก็คงจะ ให้กับ ทางคุณครูสุริยันครับไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากนี้ครับขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กองลูกเสือโรงเรียนบัวขาวของเรามายังค่ายบดินทร์นะคะ
พนัสบดินทร์
อ่าพนบดินทร์ค่ะ
หาดสวนแก้ว
หาดสวนแก้วนะคะมีความรู้สึกตื่นเต้นมากกับบรรยากาศสวยงามมาก
บรรยาก ตื่นเต้นมากบรรยากาศเป็นไงบรรยากาศเป็นยังไง
บรรยากาศค่อนข้างโรแมนติกค่ะ
โอ้โห
เห็นแล้วอยากจะมาว่า
อะไรนี่น้ำอะไรที่มองเห็นสวยๆนี่
มีควายตู้ด้วยของ
อ๋อเหรอ
ควายตู้
อันนี้เขื่อนลำปาวนะคะ
อ๋อเขื่อนลำปาวเหรอไอ้ข้างหลังสะพาน
มาเทพนะคะ
โอ้สะพานเทพสุดา สวยสวยสวยสวัสดีลูก
ค่ะพอดีเลย
เอา มีอะไรมีอะไรก็คุย
เคลื่อนไหวค่ะ
เคลื่อนไหวค่ะ เอา
พี่ขาเร็วมาถ่าย
พูดสิ เอาไม่เคลื่อนไหวอันนี้ภาพวิดีโอวันนี้พากันมาอะไร วันนี้พาอะไรครับ เข้าค่าย
เข้าค่ายพักแรมโรงเรียนบัวขาวค่ะ
อ๋อวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่เจ็ดค่ะ
โอ้วันที่เจ็ดค่ายพักแรมมีลูกเสือเลือดนารีมาด้วยกัน
แปดร้อยนาย
โอ้แปดร้อยนายนะครับเป็นไงบรรยากาศ
ถึงค่ายพนัสบดินทร์แล้วค่ะ
โอเค บรรยากาศดีมาก หลบรถหลบรถโอเค
วันนี้คณะครู โรงเรียนบัวขาวนะครับได้นำ ลูกเสือ มาเข้าค่ายที่ค่ายพนัสบดินทร์แคมป์ที่ หาด สวนแก้วนะครับอำเภอ สหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโดยมีท่านรอง
พวกผมก็ได้แยกออกจากพวกลูกเสือคนอื่นนะครับเพราะแต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่ถูกระเบียบ
นะครับ ได้ยินมาว่าครูฝึกว่าจะให้เดินไปสะพานเทพสุดา สะพานเทพสุดาอยู่ไหนเห็นไหมครับ นู่นเห็นแวบๆนู่นใช่ไหม โอ้ไกลเลย แล้วพวกเราจะไปไหมล่ะ
ไม่
ฮะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมมานั่งตรงนี้ทำไมไม่ได้เข้าเพื่อนล่ะลูก
เครื่องแบบเครื่องแต่งกายบ่ครบค่ะ
อืมเห็นบอกว่าจะ ถูกทำโทษนี่ว่ายน้ำใช่ไหม
บอค่ะบอค่ะ
นะครับระเบียบ อ่ะก่อนอื่นนะครับ เราจะมาซักซ้อมพิธีถวายราชสดุดีเราได้ซักซ้อมมาแล้วหรือยัง ซ้อมแล้วหรือยัง อย่างนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติในทิศทางเดียวกันนะครับเรามาซักซ้อมพิธีถวายราชสดุดีนะครับเพราะว่าเราจะได้บางคนก็ เป็นแล้วนะครับบางคน
ครูเจี๊ยบคะ
หายใจครับหายใจ
ลบมาประคองขึ้นรถ
เสือ เชื้อไทยใจเคารพ ขอน้อมนบาทพระองค์ พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมารี ทรงปราณีก่อเกือลูกเสือมา ทรงอุตสาหอบรมบ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอนสัพพกิจ วิทยาเป็นอาภา ของพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทร์พาทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่าง เอ่ย กองตรง สวมหมวก ขอบคุณคณะผู้กำกับทุกท่านนะครับเชิญพักผ่อนด้านข้างครับ เชิญนั่งพักผ่อนด้านข้าง กองตรง กองหน้า
แล้วก็สวัสดี พี่น้องลูกเสือทุกคนนะครับ กิจกรรมเข้าค่าย ลูกเสือนั้นถือว่า เป็นกิจกรรมสุดยอดของ การจัดกิจกรรมลูกเสือ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการจัดกิจกรรมลูกเสือนั้น จะต้อง เอ่อจัดแบบต่อเนื่อง แล้วก็ประเมินผลเป็นระยะระยะ อย่างเป็นระบบ แต่ว่า ใน ส่วนของการจัดของโรงเรียนบัวขาวเรานั้น เราจัดเป็น บล็อกคอร์ส ก็คือจัดในห้วงเวลาใดเวลาหนึ่ง อันเนื่องมาจากนโยบายในเรื่องของการจัดการศึกษาที่ไม่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมลูกเสือ เชื่อแน่ว่าในภาคเรียนต่อๆไปกิจกรรมลูกเสือนั้นเราจะได้เรียน กัน ตามปกติ
เสร็จจากนาคานะผมก็จะเป็นไทเทคเอเชียนะผมซึ่งเดินทางมาจากอำเภอกุชินารายณ์นะครับ เสร็จจากนั้นนะผมก็จะเป็นสารคามเพชรนะผมเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามนะเสร็จจากมหาสารคามนะผมก็จะเป็นโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะครับ นะคิวของเราตอนนี้จองยาวถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับฉะนั้นอย่าทำให้เสียชื่อเสียงของโรงเรียนบัวขาวเป็นเด็ดขาดนะผมโรงเรียนบัวขาวเป็นหนึ่งโรงเรียนในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มีชื่อเสียงนะครับอย่าทำให้ชื่อเสียงของโรงเรียนของพวกเรานะผมเสียหายอย่าให้คณะวิทยากรของเรานะผมไปนินทาลูกเสือเนตรนารีของโรงเรียนบัวขาวเป็นเด็ดขาดนะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมทางด้านหลังนะครับผมจะเป็นที่พักของคณะคุณครูอาจารย์ ตรงนี้นะครับผมสำคัญยิ่งกว่าแพสำคัญยิ่งกว่าที่ทานอาหาร ตรงนี้นะครับผมเวลาเดินผ่านอย่าส่งเสียงดังเป็นเด็ดขาดนะ มีอะไรอย่าไปเรียกท่านนะผมให้เรียกทางคณะวิทยากรของเราเท่านั้นอย่าลืมนะผมคณะคุณครูอาจารย์อยู่ประมาณยี่สิบห้องนะครับด้านหลังนี้ประมาณห้าสิบห้องนะผมสร้างเสร็จแล้วตอนนี้สี่สิบห้องนะครับเหลืออยู่สิบห้องยังไม่